ครับวันนี้ยี่สิบแปดสิงหา สองห้าหกสี่ ครึ่งวันเช้านี่ฝนตก ตกเป็นละออง นะครับ ก็ปล่อยนกออกมายืดเส้นยืดสายหน่อย นะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้บินมาเป็นเดือนนะครับ นก เอ่ออยู่ระหว่าง ตอนเส้นสิบ แล้วก็ตอนหางด้วย ไม่ใช่ตอนหางถอนหางแล้วก็ตอนเส้นสิบ พูดผิด หางไม่มีการตอนดึงอย่างเดียว ปล่อยทีละนิดละหน่อย ป้องกันไม่ให้นกเฉี่ยวชน นะครับ ก็ต้นเดือนนี้ก็คลายล็อกแล้ว รัฐบาลก็คลายล็อก นกพิราบก็น่าจะแข่งได้นะ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ อยู่ ในเงื่อนไขในกฎกติกา ของรัฐบาลว่าเขาจะกำหนดยังไงนะครับ ให้รวมกลุ่มได้ไม่เกินกี่คนกี่คน แต่ที่เท่าที่อ่านดูนี่ก็ ให้รวมกลุ่มทำกิจกรรมได้ไม่เกินยี่สิบห้าคน มันก็คงจะได้นะ ขอให้แข่งอย่างเดียวอย่างอื่นไม่สนใจ นะครับ เรื่องจะห่วงพิสงพิเศษวง กุวงเทียงอะไรอย่าไปสนใจ สนใจอย่างเดียวคือเอ่อการได้แข่งเท่านั้นแหละนะครับ นี่ก็ปล่อยนกบินไปเลย ปล่อยแล้วหายไปเลย ไม่ได้บินกันหลายวันคึกขนอง พวกที่ บินแล้วเกเรก็ต้องต้อนลง ปล่อยนกเหมือน วิ่ง วิ่งผลัดนะครับ ปล่อยออกไปแล้วก็ บินเสร็จก็ลงมาต้อนเข้ากรงก็ปล่อยชุดใหม่ออกไป นะครับบางทีชุดที่ปล่อยไปไปเที่ยวไกล ต้องรอกันนานหน่อย นี่เมื่อกี้หกตัวหายแซบ หายแวบ ตอนนี้ทางด้านทิศตะวัน ตกด้านทิศใต้ที่ท้องฟ้าใส แต่มองไปทาง <coughs> ทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ นะครับ มีฝนปกคลุมอยู่แถวแถวเขตสามก็น่าจะมีฝนนะครับ สมาชิกท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่ม We Love Pigeon ก็เชิญนะครับ เเข้ามาตาม คิว อาร์ Code ที่จะให้ไว้ด้าน ด้านซ้ายมือ ครับ อยู่ในจอนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตอนใกล้ๆท้ายๆวิดีโอ ไม่มีกิจกรรมตอนนี้ก็ดูการเลี้ยงนกไปเล่นๆเพลินๆไปก่อน นะครับ อย่าไปคิดอะไรมาก ช่วงใกล้จะซ้อมใกล้จะแข่งนี่นกต้องมีขยับปีกนะครับ ได้ขยายปอดจะบ้าง ไม่ใช่เอาแต่กักอย่างเดียว อยู่สู้อะไรใครก็ได้ ขนาดปล่อยบินทุกวันยังสู้เขาไม่ได้เลยนะครับไปกักนกนี่ จะไปเหลือเลย นะครับ ช่วงนี้อากาศนี่แปรปรวนนะครับ ต้องดูสภาพอากาศกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง นะครับ ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งวัน นี่พวกนี้ก็รอต่อคิวที่จะบิน นะครับ รันเวย์ไม่ว่าง ต้องรอ รอสัญญาจากหอบังคับการก่อนว่าจะบิน ออกไปบินตอนไหน ปล่อยเยอะๆนี่ปัญหาเยอะ คือ ท้องที่แถวบางบอนเนี่ยมันเป็นพื้นที่อันตราย นะครับเวลาปล่อยนกเนี่ย ถ้าเราปล่อยเยอะเนี่ย มันจะบิน นกจะบินจับกลุ่มแล้วบินเวลาข้ามสายไฟแรงสูงเนี่ย มันจะมีอยู่ เส้นหนึ่งเนี่ยเส้นบนสุดเขาเรียกไม่ใช่สายไฟมันเป็นเขาเรียกสายล่อฟ้าคือสลิง นะครับ สองเส้นคู่เลยนะครับ นกที่ มันจะโดนก็โดนคู่นั่นแหละเส้นคู่นั่นแหละบินไปบินมาเนี่ย ถ้านกไม่มี ไม่มีประสบการณ์หรือว่า ไม่ค่อยได้เจอเนี่ย แรกๆนี่จะโดน ครับ พอบินไปสักระยะหนึ่ง จนมันมีความเคยชินก็จะไม่ค่อยโดนแล้วตอนนี้ แต่แรกๆนี่โดนแน่นอน นกใหม่ๆส่วนใหญ่จะโดนนกใหม่ๆนกที่ขนตัวไม่พร้อมนะครับ ขนตัวไม่พร้อมหางไม่พร้อมปีกไม่พร้อมปีกโวโวแวงแวง หางโวโวแวงแวงนะครับ ขนตัวน้อยๆพวกนี้จะโดน เพราะว่าการหลบหลีกมันมันจะไม่ทัน เห็นไหมครับ นี่คือทางด้านทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ ท้องฟ้าใส นะครับ แต่เรามาดูสิดูทางเหนือดิครับทางเหนือทางตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับ ครึ้มฝน คาดว่าน่าจะฝนกำลังตกกำลังลงด้วยซ้ำนะครับ การปล่อยนกเนี่ยเจ้าของกรงนี่จริงๆแล้วไม่อยากให้นกไปเที่ยวนะ อยากให้มันบินแถวบ้านเนี่ยบิน บินเป็นวงกว้างๆที่เราสามารถมองเห็น ประเภทที่หายตัวไปเนี่ยน่ากลัว ไม่ว่าปล่อยเยอะปล่อยน้อยเนี่ยเสี่ยงแล้วล่ะ ปล่อยเยอะก็เสี่ยง โอกาสชนมีสูง ปล่อยน้อยก็มีโอกาสชนแต่น้อยนะครับ แต่ถ้าบินอยู่รอบบ้านเนี่ย <coughs> ที่เราสามารถมองเห็นได้เนี่ยก็จะไม่ค่อย แทบจะไม่มีชนเลยไม่มีเฉี่ยวชนเลยนะครับ พวกไหนเกเรก็ ก็ก็ก็ปล่อยมันนะครับ เมื่อสักครู่นี้อยู่ว่างๆระหว่างรอ รอฝนหายยังยังไม่หายดีนะยังลงไปลองอยู่ ก็ได้งานคือไปล้างกรงนะ นะครับล้างกรงนกพันธุ์ข้างล่าง นกมันก็เวลาเรากรงสะอาดเนี่ยนกมันก็ดีใจนะดีใจ มันออกอาการให้เราเห็น เราอยู่กับมันมาตลอด นะ อยู่มาตลอดเราก็รู้อาการมันว่าเวลากรงสะอาดเนี่ยมันก็ จะออกอาการดีใจ เหมือนเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกหมาลูกแมวหรือว่าเลี้ยงคน เลี้ยงเด็กมาตั้งแต่เล็ก ทำไมเราจะไม่รู้นิสัยมันจริงไหม คนที่อยู่กับนกเนี่ย จะ ได้รู้ได้เห็นอะไรได้เยอะ นะครับ เขาเรียกว่าเลี้ยงนกด้วยด้วยมือ บางคนก็เลี้ยงนกด้วยปากนะครับ เลี้ยงด้วยปาก เก่ง อวดรู้ แต่ไม่เคยเลี้ยง ฟังเข้ามานะครับ ฟังเข้ามาผิดบ้างถูกบ้าง แล้วก็มาสอน มาสอนคนรุ่นหลังๆนะครับ เขาเรียกว่าพวกนี้ไม่ใช่อาจารย์นะเขาเรียกอาเจียน พวกอาเจียน ใครก็ได้ไม่จำเป็นหรอก เลี้ยงนกเนี่ยถ้าคุณเลี้ยงด้วยตัวเองเลี้ยงแล้วจดจำในสิ่งดีๆและหัดสังเกตนกเนี่ย มันก็ สามารถที่จะ ดูแลนกได้อย่างดี นะครับนกสุขภาพคุณจะดี ส่วนได้แข่งที่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นคนละเรื่องกันนะครับ เลี้ยงนกให้สมบูรณ์แข็งแรงกับเลี้ยงให้ได้ถ้วยมันคนละเรื่องกัน นะครับ ถ้าเราเลี้ยงนกแข็งแรงเลี้ยงนก สะอาดนกสุขภาพดี โอกาสนกที่มันจะมาอันดับดีๆมันก็มี นะครับ การแข่งนี่มันมีหลายปัจจัยนะครับทำเล ทำเลแล้วก็เทคนิค ล่อคู่ กกไข่อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่เบื้องต้นนี่นกต้องแข็งแรง สุขภาพต้องดีก่อน นกไม่ดีทำยังไงมันก็ไม่มา ถึงมาก็มาได้แค่ใกล้ๆนะครับ ครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ชมวิดีโอกันไปเล่นๆก่อน นี่จะปล่อยชุดหลังยังปล่อยไม่ได้เลย เพราะชุดแรกไปกันหายจ้อยเลย นะครับ คือถ้าปล่อยชุดหลังออกไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปเจอสมมติปล่อยไปห้าตัวหรือหกตัวเนี่ย พอมันไปเจอฝูงมันจำกันได้นกมันจำกันได้มันจะรวมเลย บินไปสิบสองตัวครั้งที่เที่ยวกันไกลเลย นะครับ เรียกเด็กแว้น นี่ <coughs> ในฝูงแรกไปเจ็ดแปดตัวเลยเงียบ นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ากลุ่ม We Love Pigeon คุณสามารถเข้ามาได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้ในจอเนี่ยนะครับ คิว อาร์ Code